แต่มึงไม่กลับบ้านไปเลยวันก่อนอยู่นี่ไปอยู่ปัตตานี ไปไล่งูไล่งูเพื่อแก้เป็น ไปทำร้อยไปเป็นหม้อไปบึ้งไหนตา ไปที่กูจะคิดเลยกูลือซอยเล่นมาเล่นมาอยู่ที่ด้านชาวแค่ ละเล่นเออตู้คนแค่ก็ไม่ยอมเล่นใช่ไหม ตู้เดินเลยก็ป่าพ่อมาทำได้เจ้าเลยไม่คุยตู้นำบุญกูเล่สู้ นำบุญนำหลบลงนำบุญที่ดีปีได้รอบรอบอ๋อ เล่นไปจ้าแค่โยกูเล่นได้ เล่นไปเล่นมันจะคิดแค่คิดเอาน้องเล่นไปด้วยตู้นำบุญแค่รู้ ในห้องเล่นโยนำบุญที่กูน่าก็ไม่ที่ว่าเป็นที่ของคน วันอย่ารู้ว่านี่มันช่วยแล้วนำบุญกูเล่น แต่ถ้าไม่รู้ว่ามันหัวมันจ้ากู ตรงนี้เราไปอยู่บ้านคือนั้นหนักตั้งเนี่ยได้เบาเป็ดฟันเนี่ยที่เราไปอยู่บ้านที่ไปน้อยไปเล่นไปตึ้งเนี่ยแม่ กูก้าวนอนแล้วปักปวดทำใจแล้วกูทำทรงเออ เออพอรู้แล้วรู้ รู้แล้ว ไม่ต้องมาหอกูไปโต เนี่ยว่าไม่รู้บ้านไปรู้ปัญหาเราทันทีเราส่งไปในนู้นละ มึงว่ากูไปไปมือชายบัตรอยู่แบบนี้ไอ้ที่มือกว้างกำไปปันน้อยจับเพียใจเลื่อนเด่น ชง จากบ้านมาถึงหน้าปากซอยชงมาถึงหน้าปากซอยเนี่ยกูตู้ให้เด็กมารับไปนั่นเลยไหมแต่ใช้ไม่ทุ่งให้ถึงวงไป ก้าวโลเลย พอได้ชงเลยกู ชงไปเล่นไปถึงวงไปเออ มึงมาไปนั่งเล่นครึ่งสัก ช่องจะบุกครึ่งนะ ช่องจะบุกครึ่ง ไม่ ไปหนัง ว่าไม่ยังไม่ไป ตั้มไปเลยแกโยกอะไรดิซอยนึกว่าจะลงมานั่งกินกาแฟ มาถึงตามตื่นเร็วนู่นนะไม่ตื่นเลยคุยตอนคุยกาแฟ ตามมาบ้า พระขึ้นกูต้องขึ้นรับไปจริงบนบ้านเราขึ้นไปเลยไปแล้วกูตื่นเลยมั้ย มึงก็บอกว่า ไปหมดเลยหมดเลยไปไปแรงคิด กลับไปได้ไม่รู้ กลับไปเลยไม่รู้เออส่งรับไปแล้วไหมส่งเลยเดี๋ยวมันเรียนเดี๋ยวกลางเดี๋ยวดู ส่งไม่รอเดี๋ยวกลาง กลางกลางไปมันเรียนกูปลูกกลางล้นปลูกกลางล้นเออปลูกกลางล้น ทีนี้ไม่เล่นกูเลยก็วันนี้กูก็งดเกี่ยวกับคนทำไมเล่นให้ที่ระนอกเหรอ ระนอกเออ กูยอมทำให้เรื่องของกับบ้านทางมาระบาดพอดีกลมหมานเพชรรังเตในฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าร้อยวันมาเอา แต่นั้นไม่ใช่กันกินที่ก็ทำได้ช่วยตึกมันเจยยกขึ้นวิ่งรถนะ จากคนข้างยกขึ้นวิ่งรถความเทพได้เลย อัน กินก็ไม่ต้องห่อได้กู แค่ไม่กินตีหรือหลอกแม่ เปรียบเปรียบร้อยกลับมาถึงบ้านบอกปอกกันตัวเอง ปอกไม่กันตัวแล้วมาถึงบ้านคุณมาแล้วเต็มก็ว่ากูยิงไม่เข้าแต่ปอกหลังพอ ยัง
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน เห็นไม้ก็เล่นดีกูร้องดีอะไรกูจัดตายโอ้ ขอเดชะแต่กว่าละอองธุลีพระบาทเสด็จแม่เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะขวาชายตะวัดลูกขอกราบถวายบังคมเสด็จแม่เสด็จพ่อ ยกขึ้นแล้วลูกว่าเจ้า ไม่ลุกขึ้นจะมายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไง เนี่ยเลยเด็กเตรียมยมเล่นกับพ่อแม่ปะเนี่ยพี่น้อง หันกลางค่ำกลางคืนเตียวเมาไม่รู้จักกลับบ้าน เตียวคืนคืนวันวันโลกฉันไปแต่จีจ้าไม่รู้ว่าว่านอนปลายตีนโยพลึก ย่างเต่าได้ป้าไปง่ายเด็กรานชาติ สังคมมันเดือดร้อนลูกก็เตือนไม้ตอนนี้ปัญหามากมาย นี่เด็กหน้าโรงนั่งไม่รู้โลกไก่ซุ่นอยู่คนหนึ่ง ไอ้มาแม่เมาจะกันโลกไก่ พอพอเมาไปแล้ว เออ โลกก็ซุ่นพี่น้องเล่ๆก็ดีทำกันแล้วอย่าตุ่มปาน คนมากมากอีลงนะคะ นี่โลกฉันก็เหมือนกัน ไม่ซุ่นไปจากบ้านจากเมืองแต่ซุ่นไปจากความรู้สึกของดีๆของแม่ โลกจะห้าเมียกับแม่ไม่ว่าโลกก็ห้าคนอกคนเจ็ดคนก็ไม่ว่า แต่ว่าไอ้เหลือของติก็ยังโสดติก็ไม่มีคู่ครองนั่นลูก ใส่มึงติต้องไปจอบเมียเพื่อนนั่นลูกกว่าใจตะวัน ก็เมียเพื่อนนี่มีอะไรน่าลุ้นเยอะ เสด็จแม่อย่าลืมว่าการที่เรา ได้อะไรมายากๆมันเป็นความภูมิใจและอยากจะเก็บเอาไว้นานๆของที่เราได้มาง่ายมันน่าเบื่อไม่มีคุณค่าซะเลย ด้วยการจีบเมียเพื่อนนี่ไม่ต้องใช้ความหล่อเสด็จแม่พูดให้เก่งมันก็เจ๋งเท่านั้นแหละ โบราณก็ว่าไว้แล้วว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ตอกเลยแต่ลูกจ้องดูมันได้เปรียบ พอเสียงเงียบมันตายโอ้ ตึงเจ้าก้องโลงเลยได้เบีย จำสุภาษิตแม่ไว้ตลกคนจีบเมียเพื่อนนั้น คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองลูกจ้องได้เปรียบเสียงเงียบตายโอ้งเจ้าก้องโลงได้เบีย ตามนั้นแหละอย่าไปปลาพื้น เสด็จแม่จะมาห้ามเมียเด็กวัยรุ่น จีบผู้หญิงไม่ได้ มาห้ามเมียนักการเมืองคอร์รัปชันไม่ได้ ตราบใดไก่ชนยังกินข้าวเปลือก สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวลูกอยู่ตลอดไป บวชแต่สักที่แต่ลูกให้แม่ได้ใบใจว่าเพื่อนได้มางานบวชลูกบ้าวแม่สักที่ สักเจ็ดวันพอไม่เสด็จแม่ ถ้าบวชเจ็ดวันอย่าบวชให้คนมันนินตาหรือก็เพื่อนว่ามางานโลกก็บวชกากเปล่ามาป่าไปกินไม่หมดตีโลกก็ซึกแล้ว บวชเจ็ดวันบวชให้มันราดเสียเวลาถ้าบวชเนี่ยมันได้สักสัปดาห์หรือใหญ่แม่มาสี่คนอ้าว เสด็จแม่เป็นอะไร แลกยากก็แล้ว ถ้าลูกเชื่อความคำสอนของแม่ลูกไม่ต้องจำเป็นต้องร่ำต้องรวย ก็ให้ลูกเป็นคนดีของสังคมพ่อแม่ไม่เดือดร้อนตอนนี้เราก็สบายใจแล้วบุปการี นี่เตือนกับเมื่อนไม่ลูก ตอนไหนบับลงนี้ พ่อมีตายแล้วข้าวไม่กิน คาราบาวแดงกินวันหนึ่งหยิบสี่ขวดผม กินก็ไปทำไรนักหน้าคาราบาวแดงอะ กินลุนล้านกูแล ลุนลานในไรอะโอ้วันนี้คาราบาวแดงเปิด
แม่มันว่าอย่าเยี่ยวที่พื้นเลยลูกมันเหม็นลูกเยี่ยวใส่โถดิลูกเยี่ยวใส่โถ อยู่ได้ไงที่กูไม่เตะเอานะ มันไม่ใช่โถมึงไม่รู้นึกว่าเยี่ยวใส่กู มันแปลกๆอยากกินได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรกินได้ทั้งเพไอ้โถเออกินได้นั้น ลุกขึ้นตอนเช้ามึงคิดดูก็ทอดปลาต้องโกตั้งไว้มันไป ฉีกของเขาหมดเลย กูถามดูที่มันไปฉีกของเขาทำไมปลาต้องโกก็ทอดไว้เกลียดสว่างแล้วยังกอดบ้ากันอยู่ได้ ไม่คิดจะทำมาหากินเลย คนเรานี่จริง ต้องทำงานกูฉีกหมดเลยกูไม่เกี่ยว กูฉีกแล้วกูจิ้มกูฉีกแล้วกูจิ้ม จิ้มอะไรจิ้มไอ้ที่เขาไว้จิ้ม อะไรอ่ะไม่เคยเห็นนะที่เขาจิ้มปลาต้องโกน ที่เขาเลี้ยวๆอะไรที่เขาใส่มะพร้าว ไม่รู้จักที่เขาจิ้มปลาต้องโกนที่ใส่มะพร้าวนั่น รถรุน พ่อมึงจิ้มปลาต้องโกกับรถเข็นน่ะ เห็นว่าใจมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าว ตั้งเปลือกมะพร้าวก็ปอกแล้วนี่ ที่ว่าเขาใส่มะพร้าวกับกับน้ำตาลปนกันนั้นข้าวเม่าเหรอ แม่มึงกินข้าวเม่ากับปลาต้องโก ก้างตายห่าเลย อะไรวะ ไม่ใช่ที่เขาจิ้มที่แบบ เฮีย เขาเรียกอะไรติดห่อใบตองห่อหมกอ้าว กินเข้าไปได้ยังไงห่อหมกกับปลาต้องโก ที่ว่า เลี้ยวๆเขาเรียกไอ้สังฆทานนั่น อ๋อ สังฆทานเออ ปิดแล้วไอ้สังฆทานก็ไว้เปิดน้ำเข้านาไอ้บ้าเอ้ย ที่เขาถวายพระไอ้นั่นชลประทาน พาชลประทานมาถวายพระก็น้ำทั้งโบสถ์ ชอบทะเลาะกันได้ทุกวัน
ไอ้ความไม่สามัคคีกันนี่มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น มันอยู่แบบนี้ที่มันได้ทะเลาะกันทุกอย่าง
ไอ้ตัวหลายเรื่อง อย่าดูว่าอยู่แบบนั้นนะจีบผู้หญิงด้วยนะกูบอยรู้นะผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยเหมือนผู้หญิงไร่ขิงเดียว ผู้หญิงนครธมนี่สวยจริงๆยอมรับ อ้วนผอมก็ไม่พูดถึงนะแต่ว่าขาวนี่ขาวทุกคนเลย ขาวทุกคนเลยเออขนาดมาเจอกูตั้งแต่ตอนเย็นมึงเห็นไหมขนาดผมยังขาวเลย นี่โอ้ แค่มารยาทดีด้วย คิดดูเวลาโดนเนี่ยมีมารยาทก้มเรียบร้อย คนแก่กูไอ้บ้าเออ
มองปลือเป็นไงเป็นคมมันลูกกูเห็น ตะพายพาตะกร้าเครื่องสำอางตะกร้าหมาก ชอบทั้งนั้นคนแก่ที่นี่สนุกแต่ว่าสนุกเออขนาดแก่นี่ยังจีบกันเลยหน้าโรงหนัง จีบเออมึงเห็นไหมวันนี้ผู้ชายสักแปดสิบได้แล้วผู้หญิงนั้นประมาณเจ็ดสิบห้า ผู้หญิงนั่งอยู่ที่หน้าจอผู้ชายเดินเข้าไปใกล้แล้วก็สะกิดและถาม น้องพลูมีไหมน้อง เขาขอหมากไอ้บ้าเอ้ย ไม่ไม่ขอหมากหรอกจีบเลยกูรู้แล้ว ผู้ชายไป